แรงปูนนะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ
น้ำมันมาเหรอ
วันนี้ก็มาพบกับผมทางช่องทุ่งหนองตะงู
ครับพี่ชิน น้ำมาไง
ทางโครงการ
น้ำฝนก็มาระวังยาง
แยก ปูนของอบตนะ
เปิดมาไง
ก็ แยกก็น่าจะประมาณ
เปิดน้ำไงเนี่ย ไฟมันทุ่มหมดแล้วนะ
วางท่อระบายน้ำทิ้งนะครับ
สะพาน ของอะไรนะสะพานเนี่ยของแข็งหักอะ
แยก
เพราะอย่างนี้เราวางท่อ2 นิ้วทิ้งไว้ก่อนได้ไงตรงเนี้ย
ก็
เลย
ผมเผลอนู่นแหละเอารถปูนมาเทในปากหน่อยเดียว
ก็เทหมดเทแหมแหละ
เอาซีแพคมาเท
เทที่แผกเลย
เดี๋ยวต้องปั่น โทรแล้วไง กี่โมงอะ
เดี๋ยวพอนั่นแล้วก็
ระวัง ฝนตกนี้ที่ไหนก็เทปูนแล้ว
มึงมีปัญหาเปล่า
แรงดีนะ ออกไม่กี่ทีแตกหมดเลย นี่ก็เป็น โอ้ SK 55 5 ตันครึ่ง
ออกไปแป๊บออกไปแป๊บไปเร็วแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเห็นเป็นเด็กวัดนะเนี่ย
รถทำงาน ยุ่ง โอ้มันจะตกนะเนี่ย
ทางอบตเขาก็จะทำการวางท่อน้ำทิ้ง จากนี่นะสถานีอนามัยนะเพราะว่าน้ำมันท่ออนามัย ก็วางเป็นท่อน้ำทิ้งมานะครับ นี่มาดู
เมื่อไม่เอาทำงาน
ร่องรอยการแยก เขาใช้จอยผ่านะ ใช้ตัวผ่าคอนกรีตผ่าแล้วก็ การแยกมันก็จะได้ไปตาม
ไว้ยาว
ที่เราต้องการ
เดี๋ยวมันจะเหนื่อย ถ้าจะไว้แล้วค่อยโทรไปบอก
เนี่ยดูแรงตอก ดูแรงตอกนะ ระเบิดเลย นี่ครับ ครับ เป็นรถของหจก.บุญส่งคอนกรีตนะครับนะ อยู่อำเภอบึงนารางนะ จังหวัดพิจิตร
เอาหนอนนะ
โอ้ไม่เหลือครับ
เฮ้ย ผมตะบงอ่ะ บล็อกคอนเวิร์ตอะที่หายเนี่ย
นี่
ผมค้างเก็บจากที่หาย วันทั้งฝั่งนี้อ่ะ ผมโดน3 รูอ่ะ โอ้ยไงเด็กเขาเปิดอะที่หายอ่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่แบ่งให้เลย ไอ้โค้ใหญ่อ่ะ
เหล็กอะ
เหล็ก 16ทั้งนั้นเลย โอ้6 25บล็อกคอนเวิร์ตอ่ะ
เพราะอะไรนะ
นี่เดี๋ยวรอ จบรางแล้วค่อยวิ่งไปเอาท่อ
ไงเก็บไปกองไงเห็นไหมเหล็กอ่ะ
เราก็ไป พอเขาเสร็จแล้วเราก็ไปกินข้าวแล้ว
ไปเก็บไปเหล็ก
แยกด้วยเคลียร์ด้วยนะ
ไปเก็บเหล็กไว้ไหนอ่ะ บล็อกหมดอ่ะ
บล็อก
เดี๋ยวจะไปขายนะ
ขาดไม่เหลือ
ไม่ใช่เราต้องไป
จะใส่เลยเดี๋ยวว่า
มันเป็นถนนข้างล่างก่อนมีถนน เรียกอะไรไม่รู้ ถนนเก่าอ่ะ
เดี๋ยวนี้ใช้เหล็กอันนี้หมดเลย เหล็กก็ โอ้
เขามีแค่6 มิล ไอ้เจอก็ 10 มิล
ไว้ อันนี้เหรียญ
นะถนน5 เซน ผ่านกันได้ไงไม่รู้ ไปดูที่น่ะ7 เซน มันไม่ใช่15มันเป็นถังอ่ะ ไม่รู้เขาตรวจกันยังไงอ่ะ
นิดเดียวเอง
สิบเซนได้ไหม
มันอยู่มาได้ทุกวันนี้ก็เก่งเลยเนี่ย
ฮะ สิบเซนได้ไหม
7 เซน ข้าราชการไทยอ่ะ
ในสัญญาบอก 15 เซน
ไปไหนสลับ
มาเจอจริงๆแล้วมัน
โครงการเอาไปก่อน ออกเรื่องไม่เป็น
เฮ้ย ออกไปเลยให้พี่เน่งออก วันนี้เฮ้ยเอาข้าวของให้มันไหมนะ
ไปดิ
สั่งมากินก็ได้มั้งดิ
เฮ้ยผมกินนะ
เนี่ย
เดี๋ยวเรา เอาข้าวของว่า
แบกหากันเสด็จ
ไปดิ
เอาไปสั่งให้มัน
แค่นี้ใช่ไหมครับ
ฮะแค่นี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเดี๋ยวนัดไอ้ตรงนี้ใหม่
โทรบอกเขาผมโทรบอกให้ก็ได้
ดูนะ
ว่าเป็นพรุ่งนี้นะ
เฮ้ยพรุ่งนี้ยังไม่ได้
มีไม่ได้
เดี๋ยวต้อง
เอาไปเรือหางไม่เรือหาท่อไง
ฟังจัดท่อมันได้เปล่าไม่รู้
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่จบนี้ก่อน
ในสัญญาบอก 15เซนนี่มันถึง 15 เซนเหรอครับ
ถ้าเราวางไว้ก่อนไม่วางท่อเดี๋ยวเราค่อยจบทีเดียว
อ๋อ
เพราะดินนะเราจบยังไงก็จบได้
ไม่ถึงหรอกครับ
วางท่อไว้ก่อน
วางท่อข้ามไว้ก่อน
ระวังท่อเทเลยวันนี้
พอวางท่อเสร็จเราก็เทจบเลย
เนี่ยเลยออกไปสักหน่อยเลย
นี่ก็ได้ทำการแยกเสร็จแล้วนะ
นั่นเลยไปถึงนู้นน่ะ
ตอนนี้นะ
ใช้ไหม สองท่อนอ่ะ
มันดิน
เสร็จแล้ว
นี่มันจุดเอา ตรงนี้นะ
ตรงนู้นดิน โอ้โหพี่ ปูนง่ายไงแยกสิ
ปูดเลย อ๋อวางท่อไปก่อนแล้วเท
ใช่วางท่อเทนะ
เฮ้ย ไหนส่งสั่งเข้าไหนอะ
เนี่ยน้ำจะอัดเนี่ย เนี่ยมาใส่เนี่ยนี่
เฮ้ยไม่ใช่ เอา
เอาเนี่ยไอ
ร้าน้ไอ้อัดที่เตะบอลน่ะเหรอ
เออ
เอา
ร้านเจ๊อ้อยนะ
กี่กล่อง
เอามาให้เขากล่องเดียวเดี๋ยวเราไปกินบ้าน ไอ้เนื้อกินได้ป่ะหนุ่ม เนื้อกินได้ป่ะ
หมูได้ไหมครับ
หมู
ผัดกะเพราหมู
นี่ก็จะได้เวลาพักเที่ยงของรถแล้วครับเนี่ย
แล้ว นั่นปูน แล้ว พอแล้ว
ฝั่งนี้ไปไหม
อะไรครับ
เอาออกอีกเดี๋ยวออกไปอีกสักศอกนึง
เกี่ยวดินนะเกี่ยวดิน
จะได้ทำงานง่าย
โอ้ไปที่ปูนตรงนี้
โอ้ขี้ปูนนี่หว่า ความจริงถ้ารถก็อยู่ไป วางได้เลยนั่นนะ
อย่างว่า
ก็ผมก็บอกไว้แล้วว่าสอง
ของเราเราจะเต็มวัน แล้วเราตักเต็มวัน
ไอ้อัดไม่ขาย
สายโหด
คุยหน่อยก็ได้
นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับก็พามาชมการวางท่อน้ำทิ้งนะของ สถานีอนามัย นะครับนะ เพราะว่าน้ำข้างในนั่นท่วมนะมันก็แต่ท่อน้ำทิ้งอ่ะจะอยู่ฝั่งคันนี้ ก็เลยจะต้องวางฝั่งคันนู้นเพื่อเชื่อมเข้ามาฝั่งคันนี้นะครับนะเนี่ยที่เป็นรอยแยกเนี่ยแล้วก็มันรวมกันอยู่นี่ครับออกไป ทางทิศทางนี้นะ ครับ เดี๋ยวพามาชมหัวแยกไกลๆนะนี่ แน่นอนเนี่ย ระบบเปลี่ยนก็ง่ายครับ เมื่อกี้เห็นเปลี่ยนแป๊บเดียว ครับนะ หจก.บุญส่งคอนกรีตนะครับ
ฮัลโหล แล้วแยกเนี่ยเอาไงเนี่ย
โอเค
ฮะ
ครับถ้าชอบในการถ่ายทำคลิปยังไงก็ฝากกด
เนี่ย
ไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะ
โอเคถามดูไง
ทำการ
แต่ยังไม่รู้เลยจะไปไงหมด
ถ่ายทำคลิปให้พวกเราได้รับชมกันนะครับนะ ถ้าทำผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยท่านผู้ชม
เดี๋ยวต้องไปอุด น้ำเนินทราย
ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนะ
รถเงียบมันอยู่ข้างในนี่น่ะ
ฮะ
เงียบมันอยู่ข้างในนี่น่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
หกล้อ
แยกเกิดปุ๊บสีฟ้าเลย
นี่เขาก็จะทำการเปลี่ยนมือนะใส่มือธรรมดา
โอเคกะอย่างนี้ต้องเอาขึ้นแล้วต้องเอาลงแล้วต้องเอาขึ้นต้องเอาลงใหม่
ครับนะเพื่อจะไปทำการล้อมน้ำต่อ
แล้วทิ้งไว้นี่หาย